รายงานผลการดำเนินงาน การประกันคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนมักกะสันพิทยา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนมักกะสันพิทยา เป็นโรงเรียนสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ หนึ่งถึงหก ตั้งอยู่เลขที่ แปดสี่หกทับสิบเจ็ด แขวงมักกะสัน ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร บนเนื้อที่ หก ไร่ แปดสิบสอง ตารางวา มีผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูประจำการ ยี่สิบหก คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูต่างชาติ หนึ่ง คน ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น หนึ่ง คน นักเรียน สองร้อยยี่สิบเก้า คน และจำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น สิบห้า ห้อง สภาพแวดล้อมภายนอกโรงเรียนเป็นบ้านพักรถไฟ และชุมชนแออัด สภาพทางเศรษฐกิจและพื้นความรู้เดิมของนักเรียนอยู่ในระดับปานกลางถึงค่อนข้างไม่ดีนัก การบริหารจัดการภายในโรงเรียน อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายอาวุธมีขันเพชร พร้อมด้วยครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ สี่ กลุ่มงาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดระดับคุณภาพไว้ ห้า ระดับ คือ ยอดเยี่ยม ดีเลิศ ดี ปานกลาง และกำลังพัฒนา ในการประเมินค่าระดับคะแนน ทุกตัวประเด็นการพิจารณาใช้การประเมินที่หลากหลาย โดยมีเกณฑ์การประเมินแบบรูบิก และมีผลการพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาทั้ง สาม ด้านของโรงเรียน ที่สอดคล้องตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน หนึ่งจุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ประเด็นการพิจารณาที่ หนึ่ง มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ตามเกณฑ์ของแต่ละระดับชั้น เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน และใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร ได้อย่างเหมาะสมกับระดับชั้น โรงเรียนจัดการสอนโดยเน้นด้านทักษะการอ่าน เขียนเป็นสำคัญ กำหนดให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นด้านการอ่าน เขียน ที่มีขอบเขตเนื้อหา ตามที่กำหนดไว้ในแต่ละระดับชั้น ในหลักสูตร แล้วนำไปใช้สอนจริง ทำแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียน เพื่อพัฒนานักเรียนเก่ง และซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนอ่อน โดยเฉพาะใช้สื่อออนไลน์ให้นักเรียนฝึกฝนด้านการออกเสียง ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยตนเอง จัดโครงการรักการอ่าน ภาษาไทยวันละคำ คลินิกหมอภาษา กิจกรรมการแก้ปัญหานักเรียนอ่านเขียนไม่คล่อง รวมถึงการแข่งขันทักษะการพูด อ่าน และเขียน ในกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ วันสุนทรภู่ และกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด ส่งเสริมความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนที่เน้นสี่ทักษะ คือ การฟัง พูด อ่าน และเขียน นำสื่อไอทีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดครูชาวต่างชาติสอนสนทนาภาษาอังกฤษ รวมทั้งจัดกิจกรรมหลากหลายเพื่อมุ่งพัฒนาทักษะทางด้านนี้ เช่น กิจกรรม Easy English Communication กิจกรรม English Competition กิจกรรม Christmas Day และนำนักเรียนไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เป็นต้น จากกิจกรรมดังกล่าว ทำให้นักเรียนมีความสามารถในการสื่อสารทั้งภาษาไทย และภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี ส่วนด้านการคิดคำนวณ โรงเรียนกำหนดให้ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เน้นการสอนแบบยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการสอนแบบ Active Learning ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียน ลงมือปฏิบัติจริง และนำกระบวนการคิดคำนวณไปใช้ในชีวิตจริง ทำแบบฝึกทักษะการคำนวณโดยผ่านสื่อ และกิจกรรมต่างๆ จัดการแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ ส่วนกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ จะมีการบูรณาการด้านการคิดคำนวณในเนื้อหาที่สอน ประเด็นการพิจารณาที่สอง ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา โรงเรียนได้จัดให้มีโครงการ กิจกรรม ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้พัฒนาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาได้ โดยมีการจัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมการคิดแก้ปัญหาร่วมกัน เช่น กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมนำเสนอผลงานการศึกษาค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้ของนักเรียน ไอ เอส เพื่อพัฒนาทักษะในการแสวงหาความรู้ ฝึกการคิดแก้ปัญหา นอกจากนี้ในการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ใช้กระบวนการสอนทางวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมการทดลอง ทั้งกิจกรรมเดี่ยวและกลุ่ม ได้ลงมือปฏิบัติจริง การสร้างองค์ความรู้ของตนเอง และการจัดทำโครงงานทางวิทยาศาสตร์ เพื่อฝึกให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน อภิปรายและสรุปผล รวมถึงกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ๆ ครูได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนทำงานเป็นกลุ่ม กำหนดหัวข้อให้นักเรียนร่วมกันคิดวิเคราะห์ แล้วอภิปรายเพื่อสรุปแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน มีการนำเสนอผลงาน และให้เพื่อนร่วมกันอภิปรายซักถาม เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ มีการคิดแบบองค์รวม สามารถสรุปสาระและเชื่อมโยง นำมาจัดทำเป็นโครงงาน รายงาน ชิ้นงาน หรือสิ่งประดิษฐ์เป็นต้น ประเด็นการพิจารณาที่ สาม ความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ครูสอนการทำโครงงานทางวิทยาศาสตร์ นำรูปแบบการสอนแบบสเต็มศึกษา มาใช้สอนให้นักเรียนสามารถคิด ประดิษฐ์ นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา ในวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี นักเรียนนำความรู้และทักษะพื้นฐานจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆ มาประยุกต์เพื่อสร้างเป็นนวัตกรรม หรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ เช่น การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ การสร้างสรรค์ภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชัน การสร้างภาพยนตร์สั้นที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อจรรโลงสังคมได้ นอกจากนี้ยังบูรณาการกิจกรรม Student Startup เข้ากับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่มีการจัดกิจกรรมด้านทักษะอาชีพ ตลาดนัดนักเรียน โดยส่งเสริมให้นักเรียนสร้างนวัตกรรม ควบคู่กับการสร้างอาชีพด้วย ประเด็นการพิจารณาที่ สี่ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร โรงเรียนนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาให้บริการนักเรียนอย่างทั่วถึง มีจำนวนคอมพิวเตอร์เพียงพอแก่ครูและนักเรียน มีระบบ ไวไฟ ไว้บริการทุกจุดในโรงเรียน และนักเรียนสามารถใช้ ไวไฟ ผ่านสมาร์ทโฟนภายในโรงเรียนได้ ครูจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีทักษะจำเป็นในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสื่อสารระหว่างนักเรียนด้วยกัน และกับครูผู้สอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถติดต่อสื่อสาร เรียนรู้ ส่งและรับการบ้าน ผ่านทางออนไลน์ได้สะดวก เช่น อีเมล เฟซบุ๊ก ไลน์ และเว็บไซต์โรงเรียน อีกทั้งสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการผลิตและนำเสนองานตามที่ครูมอบหมายได้ ประเด็นการพิจารณาที่ ห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ในแต่ละภาคเรียน โรงเรียนกำหนดให้ครูวิเคราะห์ผู้เรียน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ โดยยึดตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ที่อิงจากหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดสาระการเรียนรู้ กิจกรรมต่างๆตามตัวชี้วัด นำผลจากการบันทึกหลังสอน ผลคะแนนการสอบเดิม มาเป็นแนวทางในการแก้ไขปรับปรุง เพื่อพัฒนาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แล้วจึงนำไปใช้สอน จัดชั่วโมงเรียนพัฒนาวิชาการ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การศึกษาด้วยตนเอง ซ่อมเสริม กิจกรรม และสอนเสริมจากวิทยากรผู้ชำนาญการสอนภายนอก การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก Google Classroom เป็นต้น ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อมุ่งพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกระดับชั้น ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนพัฒนาสูงขึ้นในทุกภาคเรียน ประเด็นการพิจารณาที่ หก มีความรู้ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ โรงเรียนจัดให้มีแผนโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมงานอาชีพ และการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โดยมุ่งเน้นนักเรียนมีความรู้และทักษะพื้นฐานด้านอาชีพแขนงต่างๆ ลงมือปฏิบัติงานจริง นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้จากวิทยากรผู้มีความรู้ ความสามารถในงานอาชีพต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยากรภายนอก กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ด้านอาชีพเกษตรกรรม จากแหล่งเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน นักเรียนสามารถปลูกจำหน่าย แปรรูปเห็ด ยอดอ่อนดอกทานตะวัน และถั่วงอกได้ ตลอดจนส่งเสริมการจัดตั้งชุมนุมตลาดนัดอาชีพ ผลิตและจำหน่ายอาหาร สินค้า แก่นักเรียนและชุมชนใกล้เคียง กิจกรรมต่างๆ ส่งผลทำให้นักเรียนได้มีการประเมินตนเอง นำไปพัฒนาตนเองให้เกิดทักษะในงานอาชีพ นักเรียนสามารถมีรายได้ในขณะเรียน ทำให้นักเรียนเกิดเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ และเกิดแนวทางในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือเข้าสู่ตลาดแรงงาน มีอาชีพที่สุจริต มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ประเด็นการพิจารณาที่หนึ่ง การมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด โรงเรียนให้ความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนแสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ ด้วยการสอดแทรกในกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาต่างๆ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมอบรมหน้าเสาธง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน อีกทั้งยังดำเนินโครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เช่น กิจกรรมอบรมคุณธรรมสุดสัปดาห์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมตักบาตรทุกวันพฤหัสบดี กิจกรรมลูกมักกะสันวัยใสต้านภัยยาเสพติด เพื่อให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดี มีวินัย มีกิริยามารยาทและแต่งกายสุภาพเรียบร้อย นอกจากนี้ โรงเรียนกำหนดให้ครูทุกคนปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมตามที่โรงเรียนกำหนด และให้ผู้เรียนดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อปรับตัวอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ประเด็นการพิจารณาที่สอง ความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความเข้าใจ ผ่านการสร้างผลงานจากการเข้าร่วมกิจกรรมทางด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ได้แสดงออกด้านวัฒนธรรม และภูมิปัญญาไทยที่ตนเองภาคภูมิใจในท้องถิ่น ด้วยกิจกรรมที่หลากหลายและเป็นไปตามสภาพของผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาประวัติความเป็นมาของความเป็นไทย และให้ผู้เรียนสร้างผลงานตามภาระงานในแต่ละระดับชั้น โดยการลงมือปฏิบัติจริง จัดทำและแสดงผลงานที่สื่อให้เห็นถึงความเป็นไทย และความภาคภูมิใจในท้องถิ่น ด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ด้วยตนเอง ส่งเสริมและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยให้แก่ผู้เรียน ประเด็นการพิจารณาที่สาม การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย โรงเรียนจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนตระหนักรู้ในภาวะการของโลก ที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ค่านิยมและวิถีชีวิต ผู้เรียนมีทักษะชีวิตมีความสามารถในการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ และมีสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคล สามารถแสดงความคิดเห็นและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยความเข้าใจที่ดี รู้จักให้เกียรติผู้อื่น เข้าใจและเห็นคุณค่าในวัฒนธรรมที่แตกต่าง มีความยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวในการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม ที่โรงเรียนจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ ในฐานะที่เป็นพลเมืองไทย และเป็นพลเมืองโลกที่อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุข ได้แก่กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย เช่น การเลือกตั้งหัวหน้าห้องเรียน การเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเสียงตามสาย พิธีการหน้าเสาธง กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และการจำลองประสบการณ์เชิงประจักษ์ให้กับนักเรียน ได้เรียนรู้การแก้ปัญหา การช่วยเหลือ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ ประเด็นการพิจารณาที่สี่ สุขภาวะทางร่างกาย และลักษณะจิตสังคม โรงเรียนดำเนินการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมที่ดี ได้แก่ จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมการแข่งขันฟุตซอล มีการวัดสมรรถภาพทางกายของผู้เรียน กิจกรรมชุมนุมดนตรีสากล ดนตรีไทย และนาฏศิลป์ ทั้งในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการเล่นกีฬาและเครื่องออกกำลังกาย จัดให้มีการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีการศึกษา เพื่อคัดกรอง สรุปผล และช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ รวมทั้งสร้างเสริมด้านลักษณะจิตสังคม โดยใช้การฝึกสมาธิ การอบรมด้านจิตใจในการเข้าแถวตอนเช้าทุกวัน และการเต้นแอโรบิกทุกเช้าวันพุธ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ความรู้และให้นักเรียนตระหนักถึงภัยของสารเสพติด โรคติดต่อและเพศศึกษา ปลูกฝังให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตสังคม บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ผลการพัฒนามาตรฐานที่หนึ่ง ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ประเด็นการพิจารณาที่หนึ่ง มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน โรงเรียนระดมความคิดจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ฝ่ายบริหารและคณะครู ในการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ ตามแนวทางที่กำหนดไว้ในแผนการศึกษาชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนมักกะสันพิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนมักกะสันพิทยา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามความต้องการของผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน จากการสัมภาษณ์ การแสดงความคิดเห็น และการใช้แบบสอบถาม แล้วนำข้อมูลที่ได้ประกอบการพิจารณา เพื่อกำหนดตามประเด็นดังกล่าว ในแต่ละปีการศึกษา โรงเรียนมีการปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน และความต้องการของผู้ปกครอง และชุมชน จากนั้นจึงประกาศเผยแพร่ให้รู้ทั่วกันโดยผ่านเอกสารและสื่อต่างๆ ประเด็นการพิจารณาที่สอง มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนสามารถบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ ทั้งในส่วนการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา การนำแผนไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการติดตามตรวจสอบประเมินผล และปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารอัตรากำลังทรัพยากรทางการศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีระบบการนิเทศภายใน การนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาบุคลากร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม การวางแผนปรับปรุงและพัฒนา และร่วมรับผิดชอบต่อผลการจัดการศึกษา โรงเรียนบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาเป็นไปอย่างมีระบบ มีการจัดทำมาตรฐานการศึกษา จัดทำโครงการ งาน กิจกรรม ที่สอดคล้องกับประเด็นการพิจารณาตามที่กำหนดไว้ในมาตรฐานการศึกษาทั้งสามข้อ จากนั้นมีการกำหนดเกณฑ์การประเมิน เพื่อประเมินผลการพัฒนาโดยภาพรวมของนักเรียน ครู โดยใช้เกณฑ์รูบิก เพื่อให้ผลการประเมินเป็นไปอย่างโปร่งใส เที่ยงตรง มีการดำเนินงานตามหลัก พี ดี ซี เอ เพื่อปรับปรุงแก้ไขงาน หรือกิจกรรมบางอย่างให้สมบูรณ์ ก่อนที่จะทำการประเมินครั้งสุดท้าย เพื่อให้ผลการประเมินโดยภาพรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม การดำเนินงานมีการประสานงาน และได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการผู้ปกครองเครือข่ายนักเรียน ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ ตามโครงการกรุงไทยสานฝัน โรงเรียนดีใกล้บ้าน โดยเฉพาะฝ่ายบริหาร ครู และบุคลากรของโรงเรียน ทำให้โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาที่มีคุณภาพ ประเด็นการพิจารณาที่ สาม การดำเนินการพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย โรงเรียนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยพัฒนาหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นความรู้ของนักเรียน ทำวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนแก่นักเรียน จัดสอนซ่อมเสริมแก่นักเรียนอ่อน สอนเสริมเพื่อพัฒนานักเรียนทุกคน และให้นักเรียนเลือกเรียนวิชาต่างๆ ตามความถนัด และความสนใจในชั่วโมงกิจกรรมชุมนุม การศึกษาส่วนบุคคล และชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รวมทั้งส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถด้านต่างๆ เข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการและอาชีพ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนจนได้รับรางวัลมากมาย ประเด็นการพิจารณาที่ สี่ พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ โรงเรียนมุ่งพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีความรู้ความสามารถและทักษะตามมาตรฐานวิชาชีพ โดยจัดประชุมปฏิบัติการ อบรม สัมมนา พาครูไปศึกษาดูงานตามสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆ ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานภายนอก เรียนรู้วิทยาการใหม่ๆจากสื่อออนไลน์ ทำให้สามารถนำความรู้มาพัฒนางานของตน ในด้านการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล การวิจัยในชั้นเรียน และการสร้างสื่อนวัตกรรมต่างๆ ประเด็นการพิจารณาที่ ห้า จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนปรับปรุงพัฒนาบรรยากาศภายในโรงเรียนให้ร่มรื่น สวยงาม มีห้องสมุด ห้องศูนย์วิชา ห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย เพื่อเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีโรงพละศึกษาที่โอ่โถง รวมทั้งแหล่งเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อฝึกอาชีพให้แก่นักเรียน ประเด็นการพิจารณาที่ หก จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนจัดทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ แล้วจัดเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ เพื่อสะดวกต่อการสืบค้น ผู้บริหาร ครู บุคลากร รับฟังข่าวสารข้อมูลภายนอก และเข้าร่วมประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับ สพฐ โดยใช้ช่องทาง โอ แบค Channel มอบหมายงานส่งและรับข้อมูล สะดวกรวดเร็วผ่านอีเมล ไลน์กลุ่ม เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์โรงเรียน ครูจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ในห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการต่างๆ และสมาร์ทโฟน ผลการพัฒนามาตรฐานที่สอง ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประเด็นการพิจารณาที่หนึ่ง จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ ครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนการเรียนรู้ที่นำไปสู่การจัดกิจกรรมได้จริง มีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ สื่อ และห้องเรียน พร้อมให้คำแนะนำหรือชี้แนะแนวทางเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนคิด วิเคราะห์ และเรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งเป็นรายบุคคล และกระบวนการกลุ่ม ให้นักเรียนอภิปรายแลกเปลี่ยนความรู้ ทำการทดลอง ฝึกปฏิบัติงานจริงด้วยตนเอง เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา สร้างองค์ความรู้ และนวัตกรรมใหม่ๆ ประเด็นการพิจารณาที่สอง ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูใช้สื่อการสอนประเภทต่างๆ ให้เหมาะสมกับเนื้อหาวิชาที่สอน มีทั้งผลิตขึ้นเอง จัดซื้อ และค้นหาทางเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะ YouTube นำนักเรียนทัศนศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มีการประเมินการใช้สื่อแล้วนำผลการประเมินไปปรับปรุงแก้ไข พัฒนาสื่อให้ดียิ่งขึ้น ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียนมากขึ้น สร้างโอกาสให้นักเรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ประเด็นการพิจารณาที่สาม มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ครูจัดการเรียนการสอนทุกวิชา เพื่อให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียน โดยให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญ และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาที่เรียน ครูสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับนักเรียน จัดห้องเรียนให้น่าอยู่ มีบอร์ดนิเทศ มุมหนังสือ นำสื่อการสอนรูปแบบต่างๆ เกม กิจกรรมที่น่าสนใจ มาใช้ในการสอน ทำให้นักเรียนสนุกกับการเรียน รวมทั้งสร้างมิตรภาพที่ดีให้เกิดขึ้นระหว่างนักเรียนด้วยกัน ประเด็นการพิจารณาที่สี่ ตรวจสอบและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการประเมินผลการเรียนอย่างมีระบบ เพื่อรู้ถึงความรู้ความเข้าใจ ความสำเร็จ และพัฒนาการของผู้เรียน กำหนดหัวข้อการประเมินให้ครอบคลุมตามที่กำหนดในหลักสูตร โดยมีการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน สมรรถนะผู้เรียน เป็นต้น ใช้เครื่องมือประเมินหลากหลายให้เหมาะกับสิ่งที่จะประเมิน ใช้เกณฑ์ประเมินกิจกรรมผลงานนักเรียนแบบรูบิก เพื่อให้นักเรียน เพื่อน และผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมิน ตามเกณฑ์ที่ตั้ง มีการกำหนดวัน เวลา ที่จะประเมินไว้แน่นอน ครูและนักเรียนสามารถตรวจสอบผลการประเมินทางออนไลน์ได้ ประเด็นการพิจารณาที่ ห้า มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนจัดให้มีการนิเทศเพื่ออภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อหาแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอน โดยมีศึกษานิเทศจากสพมหนึ่ง กำกับดูแลและตรวจสอบ มีการนิเทศจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ฝ่ายผู้บริหารโรงเรียน การนิเทศภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และการนิเทศระหว่างเพื่อนครู โดยนำหลักการชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี มาใช้ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ และให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ผลการพัฒนามาตรฐานที่ สาม ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม บทสรุป จากที่กล่าวไปข้างต้น จะเห็นได้ว่าโรงเรียนมักกะสันพิทยา มีการบริหารจัดการด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล เป็นไปตามมาตรฐานทั้ง สาม ด้านของโรงเรียน โดยผลการประเมินในการดำเนินงานทุกมาตรฐานอยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม และดีเลิศ ทำให้นักเรียนของโรงเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมักกะสันพิทยา เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเป้าหมายการจัดการศึกษาของโรงเรียน ที่ปรึกษา นายอาวุธ มีขันเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนมักกะสันพิทยา ผู้จัดทำ งานประกันคุณภาพการศึกษา และงานโสตทัศนศึกษา โรงเรียนมักกะสันพิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร เขตหนึ่ง